โอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีบัทุก
บวงแล้วมันครบมัน
สวัสดีพี่
ทุกคน
เลยบ่
น้อง
กินข้าวพี่น้อง ครอบครัววุ่นวาย
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
เดี๋ยวน้องคุณ
วุ่นวาย
พี่น้องเด้อ
ทุ
คุณย่าแล้วมั้ง
ญา
พูดง่ายอะ ไม่ใช่หัวตี
แกทุญากันลูก
เดี๋ยวคุณย่าไหมลูกช้าง
นะ
ทุญาปะลุงอืม
เอามัน กินมาเบิด
ประธานนัง
อืม นั่งดีๆลูกละนั่งดีๆ
นังนี่นังก็แม่
พี่เอามากินไหมลูกผมมากินน้ำยุ ดิลูกหลัง
อืม อืม
อืมอยู่กันเนี่ยอ้าว เดี๋ยวนะบุตร
เฮ้ยโจกไอ้ว่าจะอืม เอา
เขาเร็วค่ะ เกี่ยวคุณเขาแล้ว
อืมจุ๊ยหน่อย มามาพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ครอบครัววุ่นวาย กินข้าวเด้อ มาเด้อผู้อยู่ตารางเด้อ แหลมไปใส่เลย
ย่างตีนไก่ลูกซีน
แหลมเลย
ปลาอ้วนด้วยเหรอ
แล้วก็ปลาหมึก
อืม ย่างตีนไก่ ลวกปลาหมึกกับย่าง
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี
กับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งลูกชิ้น จากผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละเพิ่น
ถ้ามันว่าผู้ใหญ่ใจดีบ่ช่วยก็เฮากินแกงหน่อไม้พี่น้อง
โอ้ยแกงหน่อไม้อีกดีแหละ
จักอะไรลูก
เปลี่ยนเปลี่ยนเนียนมะเขือ
อืม
มา มา
ไปไปมา
มา
ได้
ว่า
มาให้ป้อนบ่
อืม
อืมมาให้ป้อนกับป้อน
สองคนเลย
เขาบ่นว่า
อืม
เดี๋ยวรีบแล้ว ลูกสาวเออ
อย่าเล่นก็ยุ
อ้วนยัง
โอ้
โอ้ย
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 เราจะเป็นมัน
มันมักเล่นเด้โอ้
นะคอยไปหาตักคนละสวย เอาออกมา
มันนอนรับแล้วพี่น้อง
เอาแต่ตอนมันนะให้บางอันนะ
เอาตอนเอาออกเอาออกกินกัน
บักอ้วนมึง บักอ้วนมึงก็มันนอนรับแล้วเลย
คนรับอยู่ของน้ำ
เออ
มันเอามันอยากได้
นอนรับมาได้
อืม
บ่เนี่ย อืม ของบ้านยังได้บ้านมืดแล้ว
เฮากะ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ เลี้ยงครอบครัวเฮา แนวอยู่แนวกินเนาะ หลายสิ่งหลายอย่าง เอาไก่ไป
ทำให้การขึ้นมาวะ
อืม
พวกนวน
มา จัดการ
มันนอน
อืมเข้าไปได้ไง
อืมมันนอนนะ มันเหมือนจับ เขานอนบ่ได้
โอเคขึ้นมา ชุดเล่นอยู่ก่อน
ไปจุฬา
ว่ากระแจเอากระแจขึ้นมาแน่
ฮะ
กระแจรถนะ
ไปเลยครับ
แจหัวใช้จุฬาแบบ
บ้าน
เจอน้ำไก่ตัวนั้นไปจะทางนั้น
โอ้
ฮะ ปลาเจ้ากระต่ายซิมน่ะ
ไม่มา
อืมเดี๋ยวก็แบบผสมเดาะค่ะ
คุณนี่วุ่นวายคุณนี่หางวุ่นวายกว่า
มันเกลียวตีบ่ บ่มันเกลียวไปตีไก่บ่
ก็แซ่บนะ เนี่ย สาวๆคือเรามือ
นี่ลูกกูได้
บ่มันเกลียวตีไก่บ่
เขียวมันก็จะมีจากมือ มันก็
มันแต่ผงแข็ง
หมูหน่อยฮะ
ฮะ
ไปดิปะลุง
หนังดี
อะไรแค่
หนังไม่ตีไปเลย
หืม นะ
กินปลาแซ่บอ่ะ
อายุถูกแล้วไหม
ถึงบ้าน
แล้วบ่ถูกเนาะ
ผมแซ่บเนาะ
อายุบ่ถูกบ่
อายุค่ะจริงๆ
ปี
ไอ้แก้วจะเอามาลูก
มันเล่น
แก้วจะเอามาลูก
มักตีนว่ะ
เนี่ย
ถ้าเราขึ้นแบบหนูแม่
จะหน่อยจะหน่อยมันมันหยามมันจะมาหันอันเอาตีนไก่ไปใหญ่มัน
น้ำจะกินอยู่ลูก
ไหนจับไก่นี่กัน ถ้าสิเอาเนี้ย
นี่เล่นในหมึกนะ
เอาเอาหายไปบ่เอา
อ่ะ
กินมั้ง
มันอยากกินย่างตีนไก่เด้มันไปจับตีนไก่
กินมั้ง
อ้าวโอ้ยกอง
เอา เอาพระหนนะ
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆนั่งลงดี
นางลงล่ะขยัน
แต่คือเขาสวยหวานแบบ
เอาเอา
อืม อายุกินเบิดกับครับ
เอาเอาเอา
ๆนั่งลงดีๆครับ นั่งลงนั่งลง
ให้สารนัง
เฮ็ดไปลูก
เฮ้ยแล้วอ่ะเชื่อเชื่อ
หยุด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 มามามา
อยากกินน้ำอยากกินน้ำ
มาบ้าน
เออบอกให้มันกินน้ำมาลูก
นี่ฮะ
อืม
มาบ้านมันกินยังกระแทะไปหน่อย
อืม ดิ
อยู่อยู่พุ่นอยู่ผู้เดียว
โอ้ยอยากกินน้ำ
เอาไม่เอาไม่
อยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
พ่อพ่อใหญ่ไม่ใหญ่ว่าบ่กินข้าวค่ะมาพี่กินอยู่รวย
มันไม่
มันหลายคน
บ่มีหมูกินหมูแซ่บ
แจกบอลนางกินดิดิ
อ้าวอ้าวโถ่แล้ว
ข้าวอยู่แซ่บกินแซ่บเลยเขาไม่อยากกินแซ่บ
อืม
เนี่ย เยอะเยอะ
แซ่บมันก็บ่แซ่บ
แหลม แหลมไม่พูดบอก
มันบ่พอได้พันนะผลนี่สามมื้อก็บ่เบิด
แล้ว
ซิวเอา
แซ่บบ่แก้ว แซ่บบ่ลูก
แซ่
แซ่บบ่ลูก
แซ่บยูโก้
แซ่บหยกบ่ เออ หยกบ่เงาหยกมึงไหม หยกบ่ว้า เก่งนะ
เปิดน้อยเอ้ยเบิ่งเฮาในเด้อ
โตน้อย
โอ้ โอ้
กินบุ๋ยๆพี่น้องเอ้ย คนตายหิว
ไม่หมักเอาเลย
เห็นเห็น
ทำหมักเจอหมักเนาะ
อยู่อยู่น้ำพอใหญ่ไม่ใหญ่ก็อยู่ป่าแล้วพี่น้องบ่ได้อยู่บ้าน อยู่เชียง
จะสิหากินหยังล่ะไก่ ท้องเถา
เขาไปหมดแล้วไปหาไปแล้ว ไปหา
มื้อนี้น่ะบ่เห็นยายเด้อพี่น้องเพราะว่ายายน่ะไปนอนน้ำแม่เพิ่นอยู่พูนเฮียนอยู่พญาพายพุ่น
ไปนอนน้ำยาคือกัน
อืม ถ้าแม่เพิ่นไปนอนเผายายเถา
กินยาไป
ยายตาให้ลูกนะเอาออกตีนไก่นะ นี่
บอยจะใช้อะไรเจาะ
โอ้ยจะได้หลายใบใช่เหรอ
เอ็นนะ
เหยียดเขาสิยามานะได้ลูก
เอามาแล้วก็ทำมาลูกศิษย์นะครับ อืม เอา
ไม่ได้ไม่ได้
วังเว้นหนึ่งสามสามโล ตอนนี้หนึ่งสองโลพี่น้องเอ้ย
โอ้ก่อนนะ
ดีมกดีใจทุกคนก็ได้กินอิ่ม หนึ่งเมืองเว้นกับหนึ่งป้าไว้ให้ยาย กิน
แค่เร็ว
เจ้าไหนลูก
จำ
เฮ็ดบ่น่ะ
โอ้ย เฮาก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ว่าเลี้ยงครอบครัวของเฮาทั้งแนวอยู่แนวกินทั้งลูกสกลูกศิษย์หลายๆอย่างที่ผ่านมาก็ ให้ร่ำให้รวยก็ให้รวยรวยก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ รวยแล้วให้รวยอีกให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แล้ว เขาเด้อ
มาวันนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องส่องน้องพยุคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องสบายดีทุญา ทุญาปลาลุงเลยไอ้แก้วเอ้ย
คุณยาไป
ยังกล้ากินไป โอ้ คนเก่งอืม
<laughs>